อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเอง Notyoyo zoo นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Build a Boat นะครับ และถ้าใครสงสัยที่ผมหายไปนานนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็เลยจะไม่ได้มาทำคลิปบ่อยๆ นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขึ้นป.5 นะครับ ก็จะมีอะไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกม Build a Boat นะใช่ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Build a Boat นะครับ อยู่ในเกม Build a Boat ก็ต้องเล่นเกม Build a Boat <laughs> ซึ่งคือผมจะเล่นเกม Build a Boat บ่อยหน่อยนะครับ ก็คือเกม Build a Boat เนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบแบบตอนเด็กนี่ถือว่าชอบมากๆนะครับ ถือว่าตอนนี้ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบสนุกมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยอัปเดตก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันก็มีแบบการสร้างเรือนะครับทำให้เราสนุกกับเกมมันได้นะครับ แต่ถ้าทุกคนเบื่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าให้ผมทำอะไรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำที่ AFK ในเกม Build a Boat แบบงบน้อยนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวิธีนี้ผมใช้ประจำเลยนะครับ เพราะว่ามันทำง่ายแล้วมันก็ได้ตังค์ที่แบบว่าก็คือฟาร์มสักประมาณ1ชั่วโมงนี่ก็ได้ตังค์ประมาณน่าจะเกินหมื่นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงหมื่น แต่ว่าผมว่าน่าจะถึงหมื่นนะครับ โอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปดู ผมฝากนี่เลยครับทุกคน ฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go โอเคครับทุกคน ซึ่งวิธีทำนะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับ มันมีคนเขาทำอยู่นะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ดูคลิปผมเนี่ย ก็ดูผมสอนเอานะครับ <laughs> โอเค ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ เราใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ บล็อกไม้ก็ได้ หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ครับ ใช้6อัน6บล็อกนะครับ เราก็ชิดประมาณนี้ สมมติผมอยู่สีน้ำเงิน ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้ติดเลยนะ อย่าให้ติดแบบนี้นะแบบนี้ไม่เอานะครับไม่เอานะ เราเอาห่างแบบนี้มานะครับ นี่นะ แล้วเราวางไป6บล็อก 2เฮ้ยลองผิด 3 4 5 6เสร็จแล้วนะครับ เราต้องใช้ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนล้อ เป็นล้อรถนะครับ ใช่ไหมครับ มันน่าจะใช่นะครับ มันน่าจะเหมือนล้อรถ นี่ครับ มันคืออันนี้นะครับ ซึ่งราคามันจะอยู่ที่700 บาท 700 750นะครับ ผมพาไปดูก่อนนี่เจอแล้วครับ นี่นะครับ บล็อกนี้นะครับ อันนี้นะครับ 750โอเค มา เราก็จะวางเลยนะครับ แล้วผมลืมบอกเลยนะครับ วิธีที่เราจะทำได้เนี่ยเราต้องมีไขควงก่อนนะครับ ไขควงแล้วก็พู่กันสีนะครับ นี่ในการเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ นี่สีแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะสีไหมเพราะผมชอบสีแบบนั้นอยู่แล้ว นะครับ โอเค ชึบ ปรับ ทำไมปรับไม่ได้นิดนึงนะ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราใช้อันนี้ ซึ่งแค่เราวางแบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้ แล้วกดขึ้นข้างบน แบบนี้ 3 รอบ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะ มันขึ้นบนอย่างนี้นะครับ ให้เรากดแปะไปเลย ปั้ง เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้เรือใครไม่รู้นะครับ มีกล้องด้วยนะ น่าจะเป็นงอตรงไหน โอเค ซึ่งตรงนี้ให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่เรามีเยอะๆ ซึ่งผมจะใช้เป็นบล็อกเหล็กนะครับ ผมมีเยอะ โอเค แล้วในขนาดนี้นะครับ จะสามารถใช้ตลับเมตรก็ได้นะครับ หรือไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำไม่ใช้ตลับเมตรนะครับ คือถ้าใครไม่มีตลับเมตรก็จะทำยากนิดนึงนะครับ โอเค ให้เรากดไปที่บล็อกแบบนี้นะครับ นี่กดแบบนี้ แล้วก็ เรากดตรงรูปบวกตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าสเกลใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ว่า 104 ให้เรา 104 แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย ชึบ เดี๋ยวนะ ชึบ ได้ไหม นี่ นะครับ 104 ประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณ 104 นะ แล้วก็ให้เรานะครับทำการใส่ประตูมิติเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ประตูมิติขึ้นไปแบบนี้นะครับ 2 อัน ชึบ อุ๊ย ลงผิด ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาสีให้ น้องด้วยนะครับ ทาสีให้น้องประตูมิติด้วยนะ ซึ่งผมจะเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน น้ำเงินกับสีแดงเนาะ เดี๋ยวผมเอาสีขาวกับสีดำดีกว่า มันจะได้ดูง่ายดีนะครับ นี่สีขาวกับสีดำเพราะว่ามันอยู่นี้ โอเค ถ้าเราได้ประมาณนี้แล้ว ให้เรา ทำการใช้ไขควงนะครับ ให้เราปรับ anchor ออกนะครับ anchor ออก แล้วก็ปรับชนด้วยนะครับ นี่ปรับชนออกนะ แล้วก็ปรับ แรงบิดล้อนะครับ ให้เป็น สีเหลือง ประมาณสีส้มนะครับ ใช่ ประมาณสีส้ม สีส้มนะครับ ตรงกลางแบบนี้นะ โอเค แล้วให้เราเอาสวิตช์นะครับ สวิตช์ หาสวิตช์ก่อน นี่นะครับ สวิตช์ มาวางไว้ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเราลองกดดู นี่ มันจะหมุนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าสเกลมันประมาณนี้หรือเปล่า แต่ว่าเราจะหยุดก่อน แล้ว เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ผมจะทำการ ปรับประตูมิติไว้ก่อน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ทาสี ดำกับขาวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะเรามาลองก่อน มาลองดูก่อน ครับว่ามันได้ไหม แบบนี้คือไม่ได้นะครับ ทำไมมันไม่ได้ล่ะผมกลับก่อน ถ้ามันไม่ได้เราปรับเป็นลองสีเขียวดูไหม ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า นี่ได้แล้วครับ เห็นไหมมันจะวาร์ปมานะครับ เราปรับให้เป็น สีส้มสีเหลืองก่อน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นะ แต่ทุกคนก็ลองปรับกันดูนะครับ ปรับเท่าที่มันถึงนะครับจุดเซฟทั้งหมดตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่งผมย้ำเลยนะว่าผมแนะนำนะครับ ต้องมี เอาแนะนำเลย ต้องมีพู่กันนะครับ พู่กัน นะ แล้วก็ต้องมีไขควงนะครับ แล้วก็ต้องมีตลับเมตรนะครับ จะให้เราทำอย่างนี้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคซึ่งสิ่งต่อไปเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการสร้างเครื่องที่จะบินไป นั่นเองนะครับ ผมจะสร้างไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยให้เราเอาอะไรบล็อกอะไรมาก็ได้2บล็อกผมใช้บล็อกไม้นะครับ เพราะผมเหลือ2บล็อก โอเควางไป แบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราใช้ ที่นั่ง ของใช้อันเนี้ยครับ ที่นั่งของเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันชื่อว่าอะไร จะเรียกว่าที่นั่งเครื่องบินแล้วกันนะครับ ใช้ที่นั่งเครื่องบินวางไว้แบบนี้ มันราคา 4,000 นะครับ ราคา 4,000 เราจะได้ทั้ง เครื่องที่มันแบบ มันเอาไว้บินนะครับ กับ เก้าอี้นะครับ ซึ่งเก้าอี้ของมันจะมี ความสามารถพิเศษก็คือมันจะสามารถแบบเขาเรียกว่าไงครับ มันจะแบบหมุนไปมาได้นั่นเองไม่เหมือน เรือปกตินะครับ ไม่เหมือนที่นั่งเรือกับที่นั่งรถปกติ โอเค ถ้าเราทำแบบนี้แล้วนะครับ นี่เอาเจ็บมาใส่แบบนี้นะครับ แล้วให้เราเอาบล็อกมา บล็อกเหล็ก เหล็กก็ดีนะครับ เอาบล็อกเหล็กมาวางไว้อย่างนี้ ใช้ตลับเมตร นี่นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ตลับเมตรก็ได้นะครับ คือผมปรับสเกลก่อน 1 ชึบประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วให้เราเอา ประตูมิติมา ทำไมผมมีสี น่าจะบั๊ก โอเค ประตูมิติมาใส่ทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งขาวดำ นะครับ อันนี้ ขาว ดำโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมไปดูตรงนู้นแป๊บหนึ่ง ผมว่าผมปรับผิดหรือเปล่า โอเคครับทุกคนพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เรานั่งเครื่องบินไปได้เลยนะครับ นั่งเครื่องบินมาแบบนี้เลยนะ แต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ เอ้ยนั่งสินั่งโอเคอย่าลืมนะครับ ปรับ angle ด้วยให้เป็นแบบนี้นะครับให้ไม่มี angle นะแล้วก็กด ชนได้นะครับแบบนี้นะ มันชนด้านนี้แล้วก็ นำบล็อกออกข้างล่างชึบอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลำบากแล้วลำบากแล้วมันหมุนไปมาอย่างนี้ ชึบ โอเคครับทุกคนพอได้แบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดบินไป กดบินนะครับกดบินชึบอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้ นี่ครับคนได้แล้วแค่นี้เองนะครับง่ายมากแต่ว่าเราถือไขควงไว้ครับเรากดไปที่ประตูของมิติแบบนี้นะครับและ เตรียมรอกด angle นะครับ แต่อย่ากดทุกอย่างนะครับอย่ากด R นะครับมันจะเป็น angle ทุกอันเลยนะครับ หนึ่งสองสามประมาณนี้ ใกล้ๆประมาณนี้ เอาอีกนิดนึง เฮ้ย ใกล้ไปแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับประมาณนี้นะ แล้วผมก็จะลบอันนี้ออก โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กด ปุ่มตรงนี้ ให้มันเปิดอย่างนี้โอเค แล้วเราไปลองดูครับลองดู นี่ครับมันก็จะวาร์ปเรามาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ล่องหนประตูมิติที่ติดจรวดไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นไม่เห็นนะครับ แล้วบางคนเขาอาจจะแบบแกล้งไงเขาเรียกไงอ่ะ ใช้เป็นแบบปืนใหญ่นะครับมายิงนะครับแต่นี่ผมไม่รู้นะว่ามันใช้จริงได้ไหมนะ ยิงใส่ประตูมิติได้ไหมแต่ผมแนะนำเลยว่าอย่านะครับ อย่าเลย อย่าคิดจะไม่ล่องหนนะครับ ล่องหนไว้เลยจะดีกว่านะครับ นี่นะครับ มันก็จะวาร์ปเรามาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ทุกคน แต่ผมพอแล้ว ผมก็กดไปที่ไขควงนะครับ กด R นะ ใหม่ก่อน ให้ผมกด R ให้ทัน นี่จึ๊บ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 กด ankle ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ มันก็จะหยุดละ ปุ๊บ นี่มันหยุดแล้วนะครับ โอเค เพราะว่ามันอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าใครๆมันก็ทำได้นะครับ แบบนี้ แต่มันจะต้องมีประตูมิตินั่นเองนะครับ ทุกคน ซึ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนหาประตูมิตินะครับ ซึ่งมันสามารถหาได้สี่ประตูนะครับ นะ ซึ่งมันจะหาได้อีกสองประตูนะครับ แต่ว่าอีกสองประตูเนี่ยมันเป็นโค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดมันไม่สามารถใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ได้แค่หาประตูมิติสี่ประตูนี้นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคน ซึ่งก่อนที่ผมจะลาไปเนี่ย ผมจะเอาอะไรให้มาให้ดูนะครับ นี่คือของผมเองนะ ใช่ ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือถ้าเราทำจากสีอะไรไว้แล้วเนี่ย มันจะแบบสมมติเราทำของสีเขียวไว้ใช่ไหมครับทุกคน ตอนนั้นเรา AFK ของสีเขียวไว้ใช่ไหม แล้วจนนี้เรามาตอนสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยมันก็จะย้ายมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้แบบฟาร์มยาวๆเลยนะ ถ้าใครอยากจะทำก็ฟาร์มยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าโหลดมันจะเป็นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็คือซื้อเซิร์ฟวีมาเลยนะครับ แล้วก็ไปอยู่สีนั้นที่เราอยากอยู่นะครับ แล้วก็ทำการโหลดมาแล้วก็มาทำนั่นเองนะครับทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ